สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมกลับมาพบกับช่องอนุวัฒน์จัดรถให้นะครับวันนี้ผมบอยนะครับมีเจ้า Toyota Vigo นะครับผม Vigo Champ นะครับผมเป็นตัว VN Turbo 2.5 E Prerunner นะครับผมรอดูแบบนี้เลยนะครับลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วรถสีดำล้อสีดำนะครับดุดันมากนะครับคันนี้วิ่งดีนะครับผมไม่ล่อนด้วยนะครับลงล้อใหญ่มาเลยนะครับคันนี้เป็นรถปี 14 นะครับผมราคาค่าตัวคันนี้นะครับผม 459,000 บาทนะครับผมผ่อนประมาณ 8,000 นะครับคันนี้เป็นรถปี 14 นะครับผม คันนี้ตัวถังสวยๆเลยรถสวยเลยครับรถมีเสน่ห์ดุดันมากใครที่กำลังมองหารถ 4 ประตูกระบะยกสูงนะครับผม พร้อมเที่ยวเลยนะครับคันนี้มี Carryboy แล้วก็มี roll bar rack หลังคามาให้แล้ว นะครับเดี๋ยวให้ดูทางด้านท้ายนะครับผมอันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้มี car spa หรือว่า ล้างสีดูดฝุ่นขัดเคลือบสีนะครับภายในยังไม่ได้ทำการดูดฝุ่นแต่อย่างใดนะครับรถเดิมๆเลยนะครับ รถค่อนข้างสวยเลยนะครับรถคันนี้เข้ามาใหม่ นะครับหากใครสนใจนะครับติดต่อได้เข้ามาที่เบอร์นะครับ0957372333นะครับผมบอยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับคันนี้ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม พรมกระดุมมีมาให้แล้วนะครับผมพรม 6D กระดุมเป็นเบาะผ้านะครับผม ภายในคลีนๆแบบนี้เลยนะครับผม ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านหลังกันบ้างครับ แผงประตูเดิมๆนะครับเบาะผ้าเดิมๆไม่มีฉีกขาดนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับคันนี้ผ่อนประมาณ 8,000 สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับเดี๋ยวผมเสียบกุญแจให้ดูเลขไมล์ คันนี้เลขไมล์จะเยอะหน่อยนะครับผมเลขไมล์ 317,714 กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์แท้ๆนะครับไม่มีกอไมล์สามารถตรวจสอบได้เช็คได้นะครับเราการันตีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องนะครับผมเดิมๆนะครับผมน็อตทุกตัวไม่มีการแกะขยับเลยนะครับ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับแผ่นเพจตัวถังอยู่ครบนะครับผม คานบนหน้านี้คานเดิมเลยนะครับ แล้วฝาโปรงนี้ก็สวยสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยถลอกหรือแกะแล้วนะครับไม่มีเลยนะครับ คานกันชนด้านล่างคานซับแรงนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ หากใครสนใจนะครับผมอย่างที่ผมแจ้งคันนี้นะครับผมผ่อนประมาณ 8,000 บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดี หรือถ้าเครดิตไม่ดีก็ออกรถได้เหมือนกันโทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ ใครที่กำลังหารถอยู่นะครับกระบะ4ประตูนะครับผมเรียนเชิญเลยครับผมดันทุกเคสออกรถง่ายนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีแคมเปญโปรโมชั่นจองรถเพียง 199 บาทเท่านั้นโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับวันนี้บอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมรีวิวนะครับ ว่าผมจะเอารุ่นไหนมาลงนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ